มื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินอีกแล้วจ้า เบิ่งจ้า ยกสะดุ้งเนาะจ้า หมานหมานจ้า มื้อนี้มายกยอยกสะดุ้งเนาะจ้า โอ้ เบิ่งมีแต่คนหมานหมานเนาะจ้า มื้อนี้มายกสะดุ้งอยู่ซวยเนาะจ้า น้ำซวยกำลังบกเนาะจ้า เพิ่นยกสะดุ้งได้หลายหลายเนาะจ้า วิวก็สวยสวยจ้า ลมเย็นเนาะจ้า ลมทอวีวีอยู่เนาะจ้า มื้อนี้มานั่งเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งจ้า มื้อนี้ เป็นตาม่วนเป็นตาม่วนเนาะจ้า มื้อนี้มาพามาเบิ่งยกสะดุ้งเนาะจ้า ยกยอหว่านแหนำเนาะจ้า เพิ่นก็มาหว่านแหพายเรือหว่านแหนำจ้า มีแต่คนหมานหมานเนาะจ้า เบิ่งแหน่จ้า ยกสะดุ้ง โอ้ หมานคักจ้า ยกยอ ยกสะดุ้งเนาะจ้า หาอยู่หากินแบบบ้านบ้านเรานี่ล่ะจ้า
โอ้
น้ำกำลังบกเนาะจ้า น้ำกำลังลดจ้า น้ำซวยกำลังลดเนาะจ้า ป๊าด บาดนี้ได้แต่ปลาเสื่อมเนาะจ้า ปลาเสื่อมเป็นสิบกว่าโตเลยเนาะจ้า ปลาเสื่อมน้อยเนาะจ้า นี่ล่ะจ้าปลาแซ่บจ้า ปลาบ่มีก้างเนาะจ้า ปลาเสื่อมจ้า เบิ่งแหน่จ้า ได้บักหลายเลยเนาะจ้า เป็นสิบกว่าโตเลยจ้า ปลาเสื่อมน้อย ปลาแซ่บเด้อจ้า ปลาเนื้ออ่อนเนาะจ้า มายกสะดุ้งจ้า มายกสะดุ้งยกยอเนาะจ้า น้ำซวยกำลังลดจ้า เพิ่นสูบเข้าใส่นาปังเนาะจ้า สูบน้ำใส่นาปัง น้ำก็เลยลดเนาะจ้า น้ำซวยกำลังลดจ้า ปลาก็หลายจ้า บัดทีนี้ปลาห่าวเนาะจ้า มายกยอยกสะดุ้งจ้า หาอยู่หากินแบบบ้านบ้านเรานี่ล่ะจ้า อากาศก็บ่ร้อนปานใดเนาะจ้า
โอ้
อากาศพอดีจ้า จ้า ได้ซุบาทจ้า บาทละโตสองโตเนาะจ้า หมานหมานเลยจ้า มื้อนี้จ้า มาเล่นทุ่งไร่ทุ่งนาจ้า มาเล่นซวยจ้า มื้อนี้จ้า มาเบิ่งเพิ่นตึกสะดุ้งเนาะจ้า ยกยอจ้า หว่านแหเนาะจ้า เบิ่งแหน่จ้า ได้ซุบาทจ้า บาทละโตสองโตจ้า สิหาแนวไปกินแลงก็บ่โดนเนาะจ้า หาแป๊บเดียวก็ได้แนวไปกินแลงแล้วจ้า เบิ่งจ้า น้ำบกคักเนาะจ้า น้ำลดแรงจ้า น้ำเหลือบ่หลายเลยเนาะจ้า เทิงหว่านแหนำจ้า หว่านแห โอ้ย โยนปลาหยังขึ้นมาน้อ ปลาเสื่อมเนาะจ้า โยนปลาเสื่อมขึ้นมา หว่านแหยกสะดุ้งนำจ้า ม่วนม่วนเลยจ้า เพิ่นจ้า เพิ่นก็นั่งจอบปลาเนาะจ้า น้ำลึกเพิ่นก็พายเรือหว่านแหจ้า หมานหมานเลยจ้า มื้อนี้จ้า หาอยู่หากินแบบบ้านบ้านเรานี่ล่ะจ้า ตามวิถีชีวิตเราเนาะจ้า ตามธรรมชาติเรานี่ล่ะจ้า บ่ได้ซื้อจ้า มีหม้องหากินก็มาหาอยู่หากินเนาะจ้า บ่ได้ซื้อจ้า เบิ่งจ้า เพิ่นยกสะดุ้งเนาะจ้า เป็นตาม่วนเป็นตาม่วนจ้า ยืนเรียงแถวเป็นหน้ากระดานเลยเนาะจ้า ไล่ปลาแล้วก็ยกไปนำเนาะจ้า เบิ่งจ้า หมานหมานเลยจ้า วิวก็ดีจ้า ลมถ่อวีวีอยู่เนาะจ้า ลมเย็นสบายเลยจ้า เป็นตาม่วนเนาะจ้า แล้วก็หมานพร้อมจ้า เพิ่นยกได้หลายหลายเนาะจ้า ได้ปลาหยังมาอีกน้อบัดทีนี้น้อ ผู้หว่านแห โอ้ ปลาดุกจ้า ปลาดุกโตพองามงามเลยเนาะจ้า หมานหมานเลยนี่จ้า ผลงานมื้อนี้เนาะจ้า เบิ่งจ้า ปลาขาวมีแต่โตงามงามเด้อจ้า หมกแซ่บแซ่บเด้อจ้า ปลาขาวมันมันเลยเนาะจ้า ได้หลายปลา ปลารวมเนาะจ้า ปลาตะเพียนตัวนี้ก็ประมาณ ไปชั่งเบิ่งแล้วเนาะจ้า โลห้าขีดจ้า โลครึ่งเนาะจ้า เบิ่งแหน่จ้า หมานคักอยู่จ้า ได้ซุปลาเลยจ้า หมานหมานเลยจ้า มื้อนี้จ้า